จริงๆในเกมนี้เนี่ยผมตั้งใจจะเล่นอิกกี้ใน skin ริมูรุนะครับแต่ตาผมมันก็หาอิกกี้ไม่เจอสักทีไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่หาไปหามาครับเพิ่งจะสังเกตได้ว่าทีมนู้นมันแย่งอิกกี้ผมไปฮะแต่อันนี้ผมก็เลยกดมาเป็นมวยแทนครับแต่อันนี้ผมสัญญาเลยครับผมจะเตะก้านคออิกกี้ให้ได้เปิดมาต้นเกมครับผมก็เห็นพี่แกกำลังยืนตีปูอยู่เลยนะผมเลยจัด combo มวยไทยชุดใหญ่ให้กับพี่แกครับตรงนี้ค่อนข้างช้ำระบมพอสมควรตรงนี้พี่แกพยายามวิ่งหนีครับแต่นั่นแหละฮะผมไม่ยอมปล่อยให้มันรอดแน่นอนหมับเข้าให้หลังจากนั้นก็ลงไปเล่นล่างครับซุ่มอยู่ในพุ่มตรงนี้อารูอินเหมือนจะรู้อยากเปิด map ดูผมเลยลำชุดใหญ่ลากไปหาเพื่อนตรงนี้ damage ผมคนเดียวคงปิดสกอร์ไม่ไหวตรงนี้ลินดิตก็พยายามช่วยเรายิงเต็มที่ครับแต่ damage ก็ดูเหมือนจะไม่เข้าเท่าไหร่ตรงนี้คิดว่ากะไม่ได้แล้วครับแต่สุดท้ายผมเตะขวาไซก้อยไปล่วงหลังจากนั้นก็กลับมาเลนกลางครับตรงนี้เหมือนเพื่อนกำลังแย่ผมเลยกระโดดแทงเข่าพร้อม uppercut เข้าให้ตรงนี้ช่วยชีวิตเพื่อนไว้ได้อย่างสวยงามและรอดมาได้ด้วยฮะหลังจากนั้นผมก็กลับมาพยายามโฟกัสที่อิกกี้ต่อตรงนี้ดักสวยจัดครับ ulti combo ชุดใหญ่ให้พี่แกแบบเน้นๆแต่ดูเหมือนพี่แกยังดิ้นรน flicker หนีไปแต่นั่นเลยครับความพยายามพี่แกมันสูญเปล่า หลังจากผมฆ่าเสร็จครับเหมือนทีมนู้นก็จะแค้นเต็มที่วิ่งกันมาสองตัวหวังจะปิดชีพผมตรงนี้ผมก็พยายามวิ่งหนีสุดชีวิตเหมือนกันครับแต่พลาดโดนพี่แกเกี่ยวตรงนี้เกือบตายนะครับดีนะผมตัดออกก่อนและแน่นอนหลังจากเหตุการณ์หวาดเสียวเมื่อกี้ผมกลับมาโฟกัสที่อิกกี้ต่อตรงนี้พี่แกก็พยายาม flicker หนีอีกแล้วแต่ก็ไม่รอดเหมือนเดิมครับตรงนี้ยังนัวต่อครับมีด้านหลังอีกประมาณสองตัวผมพยายามเดินหาเชิงอยู่ครับแล้วหมับเข้าให้แล้วกดเตะไปหนึ่งทีลัดเพื่อนมาได้สวยๆครับตรงนี้เป็น double kill แต่ว่าไปในคลิปนี้ผมยังไม่ได้โชว์ท่าเท่เลยจัดไปสักหนึ่งช็อตครับแทงเขาอัดหน้าแบบเน้นๆพร้อมไล่รำเก็บเป็น double kill มาได้ครับจะว่าไปมีใครเป็นเหมือนผมไหมครับเวลาเล่นตัวละครอย่างมวยนะครับถ้าเกิดไม่ใส่ skin แรดมวยไทยนี่คือบอกเลยว่าโคตรกากโคตรไก่พอเรามี skin นี้อารมณ์เหมือนเพิ่มความมั่นใจและพลังให้กับเราแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะนั่นแหละฮะแล้วก็ชนะ และกูไม่ได้ เอ็ม วี พี ได้ยังไงครับเนี่ย